บันี้ตันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากราสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐานแล้วสำหรับคำแนะนำในวันนี้ก็จะขอพูดเป็นสองจุดดีกันคือเป็นกรรมฐานเริ่มต้นและจุดสุดท้ายว่าทั้งนี้ท่านพุทธบริษัทที่มาปฏิบัติย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกัน เริ่มต้นของการเจริญสมาธิก็หาทางความปรับพุ่งการพู่สร้างของจิตเป็นดับแรกให้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำไว้หลายในด้วยกันที่ในบางขณะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้ใช้อนาปานุสติกรรมฐาน เมื่อการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเวลาลายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาลายใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่นี่เป็นวิธีอันหนึ่งในการควบคุมอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจ ตั้งใจไว้ในเฉพาะจุดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะอย่างนี้ท่านเรียกว่าสมาธินี่คําว่าสมาธิไม่ใช่แปลว่านั่งหลับเพราะนั่งแล้วไม่รู้สึกไม่รู้เสืออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สมาธิสมาธิคือเป็นอารมณ์ที่ทรงอยู่ในเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนี่เป็นวิธีหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิ นักขอจงเข้าใจไว้ดีว่าในช่วงขณะที่เรานั่งกันอยู่ครึ่งชงั่วโมงเวลาที่ปฏิบัติให้การที่จะทรงอารมณ์ให้อยู่ตลอดการตลอดสมัยครบครึ่งชงั่วโมงนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่เป็นไปได้ก็เป็นเรื่องของท่านผู้ทรงฌานหรือว่าพระอริยเจ้าเปรืงสงโดยพาะอ,อย่างยิ่งก็คือพระอรหันต ฉะนั้นอารมณ์ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่จะทรงสมาธิมันก็หน,นีไปบ้างไปเรื่องธรรมดาถ้ามันสอดใายไปสู่อารมณ์อื่นแล้วรู้สึกตัวดึงเข้ามาอย่างนี้ก็ใช้ได้นี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่ฝึกสมาธิจิตนี่แบบหนึ่งที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วก็มีผล ความจริงแบบนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้หัวรัชการที่เก้ามีทรงมีความเข้าใจดีมากเมื่อวันที่ดิบสองได้ไปหาท่านก็คุยกันเรื่องกรรมฐา,านแน่นก็บอกลูกสาวก็งท่านคือเจ้าฟ้าฤาสีสเรินทรนเพราะว่าท่านผู้นี้บอกว่าอารมณ์มันฟุ้งซ่านคุมใจไม่อยู่แล้ก็บอกว่าเราก็นั่งอยู่ในห้องของเรา หลับตาไม่คุมใจไม่อยู่แล้วก็ลืมตามองดูพระพุทธรูปมองดูนนบังมองดูนีบัางมองดูดอกไม้ดอกไร้เครื่องประดับที่บูชาพระพุทธรูปบังมองดูวัตถุธาตุอย่างองื่นบ้างก็ตามใจให้จิตมันอยู่เฉพาะในเหตุนั้นในจุดนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์สมาธินี่แสแดงว่าพราะองค์มีความเข้าใจดีแล้วก็ทําได้ดีมากแท่าๆก็พูดอีกตอนหนึ่งว่าหรือว่าจิตนั้นเรานั่งดูที่พรมดูพรมดูลวดลายของพรมให้จิตมันอยู่ที่พรมอย่างนี้ก็เป็นการรักษาสมาธิอันนี้เป็นของจริงเพราะว่านักปฏิบัติที่เขาปฏิบัติมันได้จริงๆที่เคยร่วมกันมา ก็ใช้วัตถุธาตุทุกอย่างที่มีอยู่ข้างๆยังนั่งอยู่ในป่าแล้วก็ดูต้นไม้ลืมตาไม่ใช่หลับตาลืมตาดูว่าต้นไม้นี่มันต้นเล็กแล้วต้นไม้มันต้นใหญ่ต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นอะไรใบ,ไใบมันเขียวใบมันเฉียวเขียวอุ่มหรือว,ว่ามันรโรยดูไปดูพิจารณาไปอาการที่จิตจับอยู่ที่ต้นไม้หรือว,วัตถุธาตุต่างๆมันอยู่เฉพาะจุดนั้น จิตไม่ยุ่งไปกระส่วนอื่นยังน้จัดไปอารมณ์เป็นสมาธิแล้วถ้าเราพิจารณาดูต้นไม้ว่าต้นไม้นี้เดิมทีเดียวมันก็ไม่มีต้นมันก็อาศัยเม็ดอาศัยเม็ดเกิดขึ้นรากเกิดขึ้นําต้นขึ้นทท่น้อยแตน้อยในแรกขึ้นมาไปอยาหาใบาไม่ได้ต่อไมมาก็ใบมนมนแล้วต่อมาก็คลี่ไปได้ใบสองใบ เวลานานเท่าไรก็แตกเป็นสาขาขึ้นโตขึ้นมีสาขากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ต่อไปเมื่อมันโตถึงเต็มที่แล้วอายุของมันหมดค่อยร่วงโรยมาทีละน้อยลงนิน่สุดก็ตายถ้าอย่างนี้ก็จัดว่าเป็นสมถะปวนาเป็นอารมณ์สมาธิเหมือนกันคือพิจารณาตามความเป็นจริงของสภาวะของต้นไม้ แต่ถ้าเราจะคิดลงไปในหนึ่งการดูอย่างนั้นใจคิดว่าต้นไม้นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นอนิจังไม่เที่ยงโตขึ้นทีละน้อย,ละ,อยละน้อยไปการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ใบไม้ที่เขียวชื่ออุ่มชุ่มไปด้วยอาหารที่เป็นน้ำแต่ไม่ใชามันก็เกิดความหิวแห้งมาทีละน้อยละน้อยใบยเกา่ามาหล่นหมดไปใบใหม่ขึ้นมาแทน อันนี้มาเปรียบเทียบกับร่างกายของเราให้ร่างกายพวกเรานี่มันจะทรงอยู่ได้เพราะว่าสายสันต,ติคือการสืบต่อเชื้อเดิมมันหมดไปเราคือกินอาหารเข้าไปทำไมมันก็เกิดเชื้อใหม่ที่มันทรงอยู่อย่างนี้ได้ก็เพราะสายอาหารที่เข้าไปปรนเลยถ้าขาดอาหารเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้นข้อน,นี้มีประมาชั้นไรก็มีประมาเหมือนต้นไม้ที่เราเห็น ต้นไม้ที่เราเห็นมีความสวยสดสวยงามต่อไปเมื่อกําลังของต้นไม้ประสายต้นไม้มันเสื่อมโทรมลงรากไ่สามารถจะเด่มอาหารมาเลี้ยงตัวต้นไม้ให้ได้เต็มที่มีความบกครองมีความสุดโสมในที่สุดต้นไม้อาหารเลี้ยงไม่พอมันก็ตายข้อนี้ชั้นใดร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นกัน ที่องค์สมเด็จพระพุทธวันก่าวว่าสัเพสตาอาหารติกาสัตว์ทั้งหลายส่งอยู่ได้เพราะอาหารนิิร่างกายของเราส่งอยู่ความจริงของเก่ามันหมดไปที่ยังไม่ตายของ,ของ,ของ,ของใหม่เข้ามาแทนที่ถ้าววัยวะภายในส่วนใดส่วนหนึ่งมันไม่มีความสามารถขี่กันและมหมดกำลังที่จะทำการย่อย ทำการจใจหายไปเลีรยงร่างกายเมื่อน,นั้นร่างกายก็เริ่มสุดโทมท่านในที่สุดก็ตายถ้าคิดอย่างนี้เป็นมิปัสนาญานเป็นอนวุวาถ้าเราจะใช้จิตดูของในห้องของเราอะไรก็ได้ลืมตาไม่ต้องหลับตาหลับตาเนี่อารมณ์ฟุ่งสั้นมากกว่าลืมตาลืมตาจิตมันจับเฉพาะภาพอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นพระพุทธรูปถ้าดูดูพพุทธรูป คิดว่าพระพุทธรูปนี้เป็นรูปเปรียบของพระเจ้าอย่างนี้เป็นพุททานรุสติกรรมฐานแล้วถ้าเราคิดกันไปว่าพระพุทธรูปจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะำำอาศัยพระธรรมคําสอนที่องค์สมเด็จพระจินวนวรสอนเป็นเหตุให้บรรดาระษากุั้งหลายเห็นความสําคัญว่าควรจะปั้นรูปองค์สมเด็จพระสงฆ์แทนแทนพระองค์ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกในความดีที่องค์สมเด็จพระจินนสีสอนเรามา อย่างนี้เป็นธรรมานุสติกรรมทานแล้วก็ถ้าเราคิดดูว่าบรรดาพราะธรรมคำสอ,สอนทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระชิตตมานจะส่งสนำแสดงได้ที่ปรากฏอยู่ก็เพราะอาศัยสาวกองค์สมเด็จพระบรมครูนำมาสอนอย่างนี้เป็นสังขานุสติกรรมทานอย่างนี้ก็เป็นสมาธิจิตการสมาธิจิตเราทำได้หลายวิธี ไม่ใช่ว่าจะมานั่งจ้องเฉพาะนาปานุสติกรรมฐา,านอย่างเดียวให้จิตมันน้อมอยู่ในขุศนส,นส,นส,นสนน่วนใดส่วนหนึ่งนี่เราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแนะนําในการสาร้างสมาธิไปหลายแบบทั้งสี่สแบบด้วยกันในกรรมฐา,าน40สในด้านสมถะภาวนานี่เป็นเรื่องของสมาธิทั้งหมด บางจุดองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ทรงอารมณ์จิตอยู่โดยเฉพาะที่อนาปานุสติกกรรมฐานหนึง่งแล้วก็กสินอีกสิอีกสิอย่างอันนี้เป็นการทรงจิตไ่้เฉพาะอารมณ์ไม่มีอารมณ์คิดแต่มีแต่อาร وم, มณ์จำมีแต่อารมณ์นึกพิจดจําจำเข้าไว้แต่นอกจากนั้นอีก29่องบเองค์สมเด็จพระสมาสมัามญาให้ใช้ปัญญาเป็นงคื่อพิจารณา เช่นอสุปกรรมฐานสิบเป็นต้นอนุสติเก้าพรหิหารสี่อรหิปริโกสัญญาใจทุธาประธานสี่หรือว่ารูปสี่อารูป์ในความจริงแปรมสมาธิเที่งาทิ่ชันแต่ทว่าต้องแช่าราคิดก็คิดอยู่ในขอบเขตที่เราต้องการที่ตามที่องสมเด็จพระจิตตมันสรงสอนอย่างนี้ก็เป็นสมาธิ เป็นอัน่าการฝึกสมาธินี่ให้รู้ถ้ารู้จักจักรู้จักวิธีก็เป็นของไม่ยาก <c oughs> ไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวไม่ใช่ใช้หลับตาอย่างเดียวลืมตาควรใช้คล่องเห็นเสาจิตอยู่ที่เสาเห็นฟ้าจิตอยู่ที่ฟ้าเห็นพระพุทธรูปจิตอยู่ที่พระพุทธรูป เห็นเสื่อไม้ดอกบูชาเราจิตจับจุ่ที่นั้นอย่างนี้จัดว่าเป็นเอกลักษารมในส่วนนั้นเป็นสมาธิแต่เดาว่าจิตเราให้น้อมไปยินเป็นก็ตั้งอยู่ในส่วนกุศลอย่างเดียวใช้ได้นี่ว่ากกะเถึงตอนต้นในตอนต้นนี่ความจริงโกตอนปลายก็ต้องใช้ไม่กันถ้านึกว่าต้นแล้วเราผ่านไปมันต้องใช้ก็แสดงว่าเราพลาดมาก อารมณ์ไม่เข้าถึงความดีนี่เรามาพูดกรรมฐานตอนปลายเราบวชกันมาเพื่ออะไรเราจเจริญแล้วกรรมฐานเพื่ออะไรเรามาสร้างความดีนี่เพื่ออะไรเพื่ออดชาวบ้านอย่างนั้นหรืหรือว่าเอาไว้เป็นการสแสดงตนของคนอืน่นว่าฉันจเจริญสมถกรรมฐานมิปสนากรรมฐานถ้าเป็นอย่างนี้ก็สแสดงว่า เป็นการเจริญกรรมฐานเพื่อลงเอเวจีมหานรกเพราะทำเพื่อคบกิเลสหรือทำไว้เพื่อคมครูคนอื่นเห็นคนอื่นทำอะไรแปลเป็นแท็กิทิ์หนึ่งไปตามเจติยาของเขาเราก็นั่งเพ่งนั่งจ้องว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้คนที่มีอารมณ์จิตคิดอย่างนี้รู้ตัวไว้เลย ว่าเรานั่นแหละเป็นคนที่ไม่ดีมากกว่าคนนั้นเพราะนั่นมันเรื่องของเขาเขาดีและไม่ดีมันเรื่องของเขาแต่เราจิตกระเบีย่งแสดงว่าจิตของเราเป็นท่ายของกินเลสตัณหาวาทานและกุศล,ลกรรมมีอารมณ์กระสับกระส่ายมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเต็มด้วยความอิจฉาทิฏฐิยามีอารมณ์หยาบเป็นการเพร่งเล็งโทษของบอคองุคคลอื่นเราเสีย เขาอาจจะเสียแต่ว่าเสียน้อยกว่าเราแต่เราเสียมากขาดทุนเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่ก็ต้องจังสรวมจิตเขาไว้จิตที่ควรจะใช้นั่นก็คือมาวิจารณาตามความจริงของร่างกายว่าร่างกายเนี่ยมันเขาสร้างขึ้นมาด้วยอะไรแล้วใครเป็นคนสร้างร่างกายของเราจริงๆมันสร้างโดยท่านสี่คือท่านน้ำท่านดินท่านลมท่านไฟ เมื่อธาตุสี่ไปชมกันโดยเฉพาะมันก็มีสภาพมันตุ๊กตาไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวตัวตัวอย่างคนที่ตายแล้วธาตุสี่บางบางอย่างมาทรงอยู่เช่นธาตุดินกับธาตุไอธาตุดินกับธาตุน้าธาตุลมหายไปธาตุไฟหมดไปอย่างนี้เราจะทําอะไรกับร่างกายประเภทนั้นมันก็ยอมทุกอย่างมันไม่ดิน้นไม่รนไม่บน่นไม่เจ็บ รว่าขาดบุคคลผู้มีความรู้สึกคือวิญญาณาธาฏนี่เมื่อร่างกายปรากฏคนแล้วทาสี่ประชุมกันพร้อมแล้วก็มีอีกสองท่าเข้ามาผสมคือวิญญาณาธาุเอทธารุรู้รู้รับการสัมผัสว่าหนาวว่าร้อนว่าเย็นว่าหิวก่าหายปวดเมื่อยมาสบายนี่เป็นวิญญาณาธาุ สำหรับทธาหนึ่งนะั่นคืออากาศสียท้ายเข้าไปเสียงสถิตเต็มอยู่ในช่องว่างของร่างกายแล้วก็ทตุทั้งหกนี้มันทรงสภาพอยู่ในนานหรือไม่ในนานมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นรวมตัวกันดีแล้วก็เริ่มเสื่อมคลายตัวจากเด็กนวัยใหญ่นี่ไม่ใช่ใจะเลยขึ้นมันเสื่อมเข้าไปหาตัวพังนี่นมาถึงความเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวร่างกายสมบูรณ์เต็มที่เปล่งปลั่ง เป็นเนื้อนหนังเลือเด็ฝาดแต่ต่อไปไม่ช้าองสมเด็จพระรามาโลก,กันนาถยังกล่าวว่ามันก็เดินลงโซมาทีระน้อยละน้อยแ,อยแสดงเรื่องความไม่เที่ยงของร่างกออายเฮอธาตีมันไม่เที่ยงทําไมมันจึงไม่เที่ยงใครสร้างให้มันไม่เที่ยงสิ่งที่ทําให้มันไม่เที่ยงก็คือเป็นกฎธรรมดาไม่ใช่ใครสร้าง <c oughs> ถบรมดาเขามันเป็นปอย่างนั้นไอ้ที่เราไปนั่งหลงว่ามันจะอยู่กับเราหรือเราจะอยู่กับมันตลอดการตลอดสมัยนั่นเป็นความโง่ของเราที่นั่นองค์สมเน็จบุษมมาสมพุทธเจ้ายังได้ทรงแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าเราประรพฤติปฏิบัตินีเราทําเพื่อความดับไม่มีเชื้อถ้าดับตัวนี้ได้เมื่อไรเราก็หมดทุกข์ เราทำเพื่อทึ้งความดีสุดทั้งความทุกข์คือไม่ทุกข์ต่อไปนั่นก็ได้แก่เอาจิตใจเข้าไว้ไม่ผูกพันในขันห้าคือร่างกายเรามีอารม์ยอมรับนับถือกับคธนธรรมดาใช้ปัญญาน,นิดเดียวถ้าเราไม่งงหรือว่าเราไม่ดือ้อเพราะว่าพระพุทธเจ้าเทศสอนเรามาแล้วเราฟังก็นจนเบือ่อ ฟังการจนชินฟังจนทั้งเห็นพระคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีความสำคัญทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบางท่านมีอารมณ์แบบนั้นที่ว่าบางท่านก็เพราะบางท่านเนี่ยยังมีอารมณ์หนาเป็นกิเลสยังสนใจกับจริยาเขาบอกคนองยังมีอารมณ์รประกอบด้วยความวิชาดียาเพ่งโทษบอกคนอื่นอันนี้อารมณ์ชั่วมาก แต่บางท่านก็ยังมีอารมณ์หลงหลงคิดว่าร่างกายนี้มันจะทรงอยู่มันจะไม่แก่มันจะไม่ตายมยีความหวังตะเกียดแต่กายไปขานาว่าข้านาเราจะทําอย่างนั้นหวังความจเจริญอย่างนี้เราจะรวยอย่างโน้นนี่เป็นอารมณ์หลงของคนเมื่อคนมีอารมณ์หลงแบบนี้มันก็มีทุกข์โยมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เป็นให้จิตมีความสุข ที่เราก็ยอมรับนับถือกฎธรรมดาของขันห้าว่าขันห้านี่มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความเสื่อมไปตรงกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุดเราจะมาเมามันยึดว่ามันเป็นเราเป็นพวกเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับทับถีกฎธรรมดาไม่หวั่นไหวต่ออาการใดๆที่มันเกิดขึ้นโดยอำนาจของกรรม เื่อความชั่วเก่าที่เราทําไว้มันตามมาสนองเมื่อการนี้เกิดขึ้นเราก็ยอมรับตบถัสว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อที่ต้องมาตาม,ตามทวงนี้แล้วก็ใช้นี่มันไปอยู่ๆมีใครเขาด่าเราไม่ทําให้เขาด่าแต่ว่าเขาอยากจะด่าก็ถือว่านั่นไปเอาความสนับรนเดิมเราเคยขด่าเขามาก่อนก็ปล่อยให้เขาด่ามันจะได้เลิกกันหมดนี่หมดศีล ยูยูใครเข้ามาแกล้งแกล้งให้เกิดความกังวลกระวายก,ก,ก,ก็คิดว่าอาการอย่างนี้เราเคยเคยกระทำามาก,ก่อนเมื่อก็เกิดอารมณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วก็กปล่อยเขาเป็นการชดใช้หนี้เดิมไอ้หนี้เดิมมันจะมีหรือไม่มีก็าตามเพื่อการเป็นการรักษากําลังใจของเราให้เบาไม่ยึดในขั้นหน้าปาทานที่ว่านาทีโลเกนินที่โตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลก ก็เชาาบ้านก็ถูกเลนทากันทั้งโลกเราถูกบ้างทําไมจริง็ต้องเดือดร้อนตอนนี้ในโลกเราคิดว่ามันเป็นความสุขแต่ความจริงใช้ปัญญานิดเดียวพิจารณาเยาวโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายนี้เป็นที่ดึงทุกข์เข้ามารวมตัวกันทุกข์จากความเสื่อมไปทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยไข้ไม่สบาย ทุกเหตการพัดพลาดแจกของรักของใจของชอบใจทุกจากความตายที่จะเข้ามาถึงที่เรานึกว่าเราไม่ต้องการมาให้ตายเพราะไม่ต้องการให้มันตายมันก็ต้องมีทุกข์ถ้าใจของเราทําใจเหมือนพระอรหรันต์พระอรหันต์นั้นยอมรับตัที์กฎขนธรรมดายอย่างเดียวคือนั่นก็บได้แก่คิดว่าร่างกายไม่เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมันก็เสื่อม รู้ว่ามันจะเสื่อมมาถึงเวลาเสื่อมจริงๆแล้วก็สบายใจไม่หนักใจเพราะทราบมาแล้วรู้ว่าไอ้ร่างกายนี่มันจะต้องป่วยไข้ไม่สบายถ้าการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นจิตมันก็็นสุขรู้อยู่แล้วว่ามันจะป่วยในเวลาที่มันจะตายจริงๆก็รู้อยู่แล้วมันจะต้องตายเมื่อความตายเข้ามาถึงเราก็ไม่ไม่ไม่ลำบากใจ เราะคนที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราคนดีรู้ว่าร่างกายมันจะต้องตายคนดีพวกคนพภทนี้เขาไม่ประมาทในความดีตั้งหน้าตั้งตาสร้างความดีให้ปรากฏตั้งคาแนะนำเขาโอ้สมเด็จพระสุคต์คิดว่าถ้าตายคราวนี้แล้วเรื่องร่างกายที่เป็นทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา เราไม่มีความต้องการในมนุษย์โลกเราไม่ต้องการเทวโลกเราไม่ต้องการพรมโลกก็เป็นแดนที่ไม่เต็มความสุขสุขประเดี๋ยวหนึ่งมันก็ทุกข์เราต้องการพระนิพพานเป็นเอคือเป็นแดนเอกรนตาบรมมสุขนี่อารมณ์ที่เราเข้าถึงนิพพานเป็นอารมณ์เพศไหนมันเป็นอารมณ์ยินอารมณ์ที่คิดวระทุสรายบุคคลอื่นไกลแกลบุคคลอื่นไม่มีแม้แต่นิดหนึ่ง อารมณ์โทสะที่จะเข้ามากระทบเพราะการถูกด่าทกว่ามันก็ไม่มีเห็นคนด่าเราเป็นคนบ้าไปเสียแล้วเมื่อเขาบ้าเราก็ไม่ถีไม่ไม่ถีคนบ้าไม่ว่าคนเมาไม่เจ้าบใบให้ปล่อยมันไปอยากจะด่าก็เชิญดา่าอยากจะว่าก็เชิญว่ามันเดี๋ยวก็เหนื่อยน,นิ่ก็เลิกไปเรามีเวี้าจิตคิดว่านี่เราใช้นี่เขาเราเคยด่าเขามาก่อน นี่ถ้าร่างกายมันถูกาการการสุดสมงริทรอนมันจะตายก็มีทำความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นสภาพท่งความทุกข์เราทุกข์มาแล้วตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้หาความสุขไม่ได้ถ้าร่างกายตรงนี้พังไปเสียอะไรเราก็พอใจพอใจเพราะอะไรเพราะเราจะได้หมดทุกข์เราไม่ต้องแบกร่างกายไปรับต่อไป ตายแล้วถ้าเราปันิพันธ์ความรักในระหว่างเพศนั่นก็ไม่มีความทะเยอทะยานในทรัพย์สินนั้นก็ไม่มีความโกรธความพยาบาทมันก็ไม่มีอา,มานนรมณ์ฟุ้งซ่านมันก็ไม่มีความสงสัยในคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพาามุทธเจ้าก็ไม่มีจิตยึดมัน่นถือม,มั่นในคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเอกตารอเพื่อรมทรงตัวไว้ อันนี้อารมณ์ที่เข้าถึงนิพพานเด่เรายังไม่ตายเขาเรียกว่าสังสารสังเสริญสังสารนิพพานคือดับกิเลสจะมียังมีเบญจขันธ์เหลือเซสกนิพพานตอนนี้เวลาที่ดับกิเลสยังมีเบญจขันธ์เหลือถ้าจะถามพระอรหันต์ว่าท่านทุกข์ไหมบอกถ้าไม่ทุกข์พระอรหันตร้อนมันเราหิวมันเราอยากกินมันเราปวดอุจจาระปัสสาวทมันเราพระอรหันต์ป่วยไข้ไม่สบายเหมือนเรา พระหังแก่เป็นมนร,ราะพระลาระหลันมีความกวนกระวายทางร่างกายเหมือนกันแต่ว่าจิตเขาท่านปล่อยร่างกายเสียแล้วนี่ก็รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นถ้ารู้แล้วมันเป็นตามนั้นมันก็เกิดความสุขใจแทนที่มีความทุกข์นี่ถ้าว่าท่านหลายเมียลมได้อย่างนี้คิดว่าอย่างนี้เสมอๆจงถ้าารมจิตเคยชินสภาวะที่เป็นสุขก็ดีสภาวะที่เป็นทุกข์ก็ดีในโลก เป็นสบติของโลกเรื่องตะพาเราและวาจาที่กล่าวชมเชยก็ดีเรื่องเจ้าที่กล่าวนิทาก็ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับกจิตจิตมีความสุขถือน,นี่ว่าเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาอารมณ์ของบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาทรงได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระด harma าาอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรูดล้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอธิยาสายชิ่นกว่าเจดียสัญญาณบอกหมดเวลา